รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกชีวิตใหม่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ สำหรับรายการของเรานะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุต่างๆของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงแนวทางในการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดย ไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว เรามาทำความรู้จักกับโรค ALS หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกันดีกว่านะคะโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั้นเป็นชื่อย่อมาจาก Amyotrophic Lateral Sclerosis ไม่จัดว่าเป็นโรคของกล้ามเนื้อโดยตรงแต่เป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมสลายของเซลล์ประสาทที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อหรือความผิดปกติของเซลล์ประสาทนำคำสั่งจึงทำให้กล้ามเนื้อตามแขนและขาอ่อนแรงลงกลืนลำบากพูดไม่ชัดโดยเซลล์เหล่านี้มีอยู่ในไขสันหลังและสมองเมื่อเซลล์เสื่อมมันจะค่อยๆตายไปในที่สุดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือ ALS ใครคือกลุ่มเสี่ยงจากสถิติทั่วโลกพบว่ามีผู้ป่วยโรคนี้ไม่มากนักโดยในประชากร 100,000 คนจะพบผู้ป่วยโรคนี้เพียง 4-6 คนเท่านั้นขณะที่ประชากร 100,000 คนจะมีโอกาสพบผู้ป่วยรายใหม่เพียง 1.5 ถึง 2.5 คนต่อปีเท่านั้นโดยพบในผู้ที่มีอายุมากมากกว่าในคนอายุน้อย เพราะอายุเฉลี่ยของผู้ป่วยโรคนี้อยู่ระหว่าง 60-65 ปี และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงประมาณ 1.5 เท่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอาการเป็นอย่างไรจากชื่อโรคก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าผู้ป่วย ALS มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยจะเริ่มอ่อนแรงตามมือแขนขาหรือเท้าข้างใดข้างหนึ่งก่อนเช่นเดินแล้วล้มบ่อยสะดุดบ่อยยกแขนไม่ขึ้นกำมือถือของไม่ได้หยิบจับของเล็กๆได้ลำบากลุกนั่งก็ลำบากจากนั้นอาการจะเริ่มหนักขึ้นจนลามไปทั้งสองข้างผู้ป่วยอาจมีอาการกล้ามเนื้อลีบหรือกล้ามเนื้อเต้นร่วมด้วยหากเป็นนานเข้าจะมีอาการกลืนลำบากสำลักง่าย พูดไม่ชัดพูดเหมือนลิ้นแข็งลิ้นลีบแขนขาลีบแต่จะไม่มีอาการชายังสามารถกรอกตาไปมาได้กลั้นปัสสาวะอุจจาระได้ตามปกติและมีสติสัมปชัญญะดีอย่างไรก็ตามผู้ป่วยหลายรายไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของตัวเองและปล่อยให้อาการต่างๆไว้นานเพราะคิดว่าเป็นโรคอื่นกว่าจะมาพบแพทย์ก็มีอาการหนักแล้วคือกล้ามเนื้อไปอ่อนแรงที่ระบบหายใจเช่นกระบังลมอ่อนแรงจนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
และสำหรับกรณีศึกษาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ท่านผู้นี้ค่ะเคยเป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะคะเพราะว่าท่านออกกำลังกายด้วยการตีเทนนิสแล้วก็เล่นกอล์ฟเป็นประจำเลยค่ะแต่จู่ๆอยู่มาวันหนึ่งค่ะท่านก็เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะทำให้ลิ้นแข็งพูดไม่ชัดกลืนอาหารแล้วก็น้ำลำบากนะคะต้องทำให้ต้องหยุดการทำงานรวมถึงเรียกว่ากิจวัตรประจำวันเนี่ยแทบจะทำเองไม่ได้เลยค่ะซึ่งจู่ๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและจะมีวิธีการแก้ไขรักษาได้หรือไม่เราต้องไปติดตามชมค่ะ ช่วงสุขภาพดีเลือกได้สนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ศูนย์ของเราเนี่ยค่ะก็ได้เคยนำเสนอนะคะโรคที่เกิดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีสาเหตุจากการเสื่อมของ ก้านสมองบางส่วนและ ไขสันหลังประสาทไขสันหลังนะคะยังผลให้กล้ามเนื้อนี่อ่อนแรงนะคะ ขณะนี้ เราก็ได้เชิญ ที่ขวามือดิฉันเนี่ยนะคะ ท่านผู้นั้นคือ ท่าน การุณแสนวิเศษนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันเนี่ยค่ะแล้วก็ท่านเป็นใครคะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะคนข้างๆนะคะของคุณกรุณก็คือคุณ เรวดีแสนวิเศษภรรยาคู่ชีวิตของท่านผู้แสนดีนะคะแสนวิเศษแล้วก็ภรรยาผู้แสนดีนะคะที่เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลมาจนวันนี้ท่านดีขึ้นเยอะนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือ คุณวินัยนะคะ คุณวินัยขวัญยืน เป็นโรคใกล้เคียงกันเป็นโรคเดียวกันแต่ว่าเป็นน้อยกว่าอาการน้อยกว่านะคะ ซึ่งตามคุณการุณมานะคะก็เป็นโรคเดียวกันทั้งสองท่านนี้นะคะ ผลที่ได้รับจากการรักษาเนี่ยนะคะ ดีมากน้อยอย่างไรนะคะ ท่านผู้ชมโปรด ชมในการต่อไปซึ่งแพทย์ของเราสองท่านวันนี้นะคะ ก็จะมีท่านผู้อำนวยการของเรานายแพทย์ ประสิทธิ์พัฒนาพานิชนะคะ แล้วก็นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราอีกท่านหนึ่ง ซึ่งยังเป็นหนุ่ม แต่ก็ได้ทำงานทางด้านนี้มาประมาณ 4 ปีแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยออกตัวเลย อยู่หลังฉากมาตลอด แต่ก็ มีความคุ้นเคยและชำนาญกับทางด้านการแพทย์ มาเป็นเวลานานและผลงานก็มีมากมายนะคะ กรณีของท่านการุณเนี่ยนะคะ ท่านคงไม่อาจเล่าเรื่องได้อย่างคล่องหรือว่าใช้วาจาที่คำพูดที่ชัดเจนได้เนื่องจากอาการป่วยของท่านทำให้ท่านลิ้นแข็ง ส่วนคราวที่แล้วเนี่ยก็จะมีภรรยาศรีภรรยาเนี่ยช่วยบรรยายให้ แต่วันนี้เนี่ยอาการได้เปลี่ยนไปท่านคุยได้ชัดเจนขึ้นแล้ว ก็ลอง ให้ท่านการุณเนี่ยลองฟังเจ้าตัวท่านพูดเองแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก่อนที่ผมจะมาที่ศูนย์แห่งนี้ ได้ ไปรักษามาแล้วหลายแห่ง ก็ปรากฏว่า ใช้เวลาประมาณสัก1 ปี ก็ไม่ดีขึ้น อาการของผมคือ ตอนแรกไปรักษาเพราะนอนสะดุ้ง หลังจากนั้นเริ่มเดินเซ คือแล้วก็เดินไม่ค่อยไหว หมอก็บอกว่า อาการเหล่านี้น่าจะ รักษาไม่หายเด็ดขาด คือเป็นโรคเขาเรียกภาษาหมอเขาเรียกว่า cerebellum ataxia คือการเดินเซ จนกระทั่ง ในวันหนึ่งผมได้เห็นว่าศูนย์แห่งนี้ น่าจะเป็นทางเลือกผมได้มาประมาณ4 เดือน ก็เห็นว่าอาการ ที่ จากที่แย่ลง เริ่มดีขึ้นดีขึ้น ผมอยากให้ ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจถือว่าที่นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ก็ได้ทดลองมารักษา ได้ปรึกษากับแม่บ้านดูว่าอาการอย่างนี้เราควรจะมา รักษาลองดู อาการลิ้นแข็งพูดไม่ได้ก็เริ่มดีวันดีขึ้น นะครับ จาก100นะเต็ม100ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 70% ที่สามารถพูดได้ ก่อนหน้านี้พูดไม่ได้เลย
ลิ้นแข็ง
นะครับตอนนี้เริ่มจะมีเสียงเริ่ม เดินได้ เป็นภาระน้อยลงผมเชื่อว่า ภายใน3 เดือนน่าจะดีขึ้น ต้องใช้เวลา เพราะว่าเราเป็นมา เกือบ2 ปี
ท่านการุณก็ได้เล่านะคะ หลักใหญ่ๆนะคะแต่มีเกร็ดที่น่าสนใจมากมายซึ่ง ท่านฟังทางบ้านเนี่ยอาจจะรับรู้ไป พิจารณาได้มากขึ้นว่าโรคนี้เกร็ดของมันเป็นยังไงก่อนที่จะเป็นเนี่ยนะคะอาจจะได้ aware จะได้รับรู้ ระวัง ก่อนที่จะเป็นมากขึ้นนะคะคนข้างๆนะคะของคุณกรุณก็คือคุณ เรวดีแสนวิเศษภรรยาคู่ชีวิตของท่านลองให้คุณเรวดีแสนวิเศษนะคะเชิญค่ะ
เรวดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน ขออนุญาตเสริมต่อจากที่ คุณกรุณนิดหนึ่งนะคะว่าคุณกรุณเนี่ย แข็งแรงมากเป็นนักเทนนิสตั้งแต่เรียนนะคะแล้วก็เรียนเสร็จก็ทำงานทั้งเทนนิสทั้งกอล์ฟนะคะแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยนะคะมีอาการอย่างนี้ซึ่งไม่ทราบสาเหตุเลยว่าเป็นเพราะอะไรแต่ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะอาการของคุณกรุณ มีอาการโดยการนอนสะดุ้งตอนกลางคืนนะคะก็ไปหาหมอรักษามาครึ่งปีก็ไม่หายหลังจากนั้นก็มีอาการเดินเซ จากเดินเซก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงลุกขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ลิ้นแข็งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะเข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่งตัวติดกระดุมอะไรพวกนี้ค่ะเราต้องช่วยเหลือทุกอย่างแต่สมองด้านความจำอย่างอื่นก็ยังปกติแค่การควบคุมการทรงตัวนะคะแล้วก็ควบคุมลิ้นไม่ได้ลิ้นแข็งมากพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยค่ะต้องแปลกันนานกว่าจะทราบว่าอยากได้อะไรอะไรพวกนี้นะคะหลังจากที่ ได้มาที่นี่แล้วนะคะประมาณเดือนสิงหาปลายสิงหา มาครั้งเดียวแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศสักประมาณสัก10 กว่าวันแล้วก็กลับมาอาการดีขึ้นดีขึ้นที่ว่าก็คือ พูดชัดขึ้นนะคะจากการพูดไม่รู้เรื่องลิ้นแข็งแล้วก็ลุกนั่งเก้าอี้เองได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ทานข้าวแต่ก่อนทานข้าวเนี่ยช้อนตักข้าวเนี่ยค่ะมันจะถลายออกนอกจาน ควบคุมไม่ได้นะตะเกียบเนี่ย คีบอาหารไม่ได้แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วควบคุมได้แล้วแล้วก็กลางคืนปัสสาวะเดิมทีเนี่ยต้องใช้คอมฟอร์ตแล้วก็ยืนปัสสาวะที่ ข้างที่นอนนะคะใช้คอมฟอร์ตแล้วก็ตัวนี่จะเอนไปเอนมาแต่ตอนนี้ไม่ละค่ะสามารถลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำกลางคืนได้ยืนปัสสาวะได้นิ่งยืนนิ่งโดยที่ไม่ตัวไม่เอนไปโยนไปโยนมาแล้วก็ในบ้านเนี่ยสามารถเดินเองได้โดยที่ไม่ต้องเกาะหรือไม่ต้องจับเดินได้ทีประมาณ 2-3 เมตรนะคะเดินจาก ที่นอนมาห้องรับแขกแล้วก็ตอนนี้ที่ดีใจที่สุดก็คือว่า หมุนตัวเองได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยจังหวะที่เดินมาถึงโซฟาเนี่ยเราต้องจับเพื่อให้เขาหมุนตัวแล้วก็เอาด้านหลังหย่อนนั่งที่โซฟา แต่ตอนนี้นะคะเดือนนี้เขาสามารถหมุนตัวหมุนเองได้โดยที่ไม่ต้องจับหมุนแล้วก็นั่งเองได้ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ แล้วการพูดนี่ก็ยังไม่ 100% แต่ก็ยังเรียกว่าสื่อสารเข้าใจชัด แล้วก็มีพลังน้ำเสียงมีพลังขึ้นนะคะและสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าหน้าตาสดใสขึ้น ใครเห็นบอกว่าเอ๊ะคุณกรุณป่วยทำไมไม่เหมือนคนป่วย สิ่งที่ได้ก็คือหนุ่มขึ้นค่ะ <laughs> หนุ่มขึ้นหน้านี่จะตึงใสยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> แล้วก็ขนตานี่จะงอนยาวนะคะตอนหนุ่มๆขนตาเขางอนยาวพอเขาอายุมากขึ้นขนตาก็จะกุดนะคะแล้วก็ หน้าตาสดใส แล้วก็มีชีวิตที่มีความหวังขึ้น ตัวดิฉันเองเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยต้องดูแลตลอดเวลา ตอนนี้ก็สามารถเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านเองได้นะ ออกไปทำธุระโดยที่ไม่ห่วง แต่ก่อนเนี่ยออกไปทำธุระไม่ได้เลยต้องประกบตลอดเวลากลางคืนเขารู้สึกตัวจะเข้าห้องน้ำก็ต้องลุกขึ้น เพราะว่าเราไม่กล้าปล่อย แต่ตอนนี้เขาใช้ชีวิตของเขาเองได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครอยู่ที่บ้าน ก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุข พอมาที่นี่ มาที่ศูนย์ หาอาจารย์แล้วก็ทีมแพทย์ ก็วินิจฉัยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แผนการรักษาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราก็มีวินัยในการรักษามา แล้วก็ทางทีมงานให้เราทำอย่างไรให้เราก็ทำตามทุกอย่าง แล้วสิ่งที่ได้มันก็ดีขึ้นตามลำดับอย่างที่เห็นนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ แล้วก็คณะแพทย์ทุกท่าน แล้วก็ทีมงานทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตของเรา แล้วก็ครอบครัวไม่ว่าจะลูกๆมีความสุขขึ้น แล้วก็มีความหวังที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ มีความหวังขึ้นนะคะก็ตอนนี้ครอบครัวเรามีความสุขมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเรวดีนะคะ
ค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
ภาวะของภูมิแพ้ภูมิไวเกิน หรือภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองนั้นนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติต่างๆ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บของร่างกายของเราค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอนะคะ มาให้ความกระจ่างกับเราค่ะ ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบองค์รวมทั้งร่างกายจากประเทศเยอรมนี
สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้รับฟังอาจารย์ปณิภาแล้วก็คนไข้ตัวอย่างพูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงรายการ ของหมอกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์อาจารย์ประสิทธิ์นิดนึงนะครับ อาจารย์ครับ คุณการุณแสนวิเศษที่มาด้วยเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ไม่ทราบว่าเขาถูกวินิจฉัยมาว่าเป็น cerebellar ataxia ไม่ทราบโรคนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ถ้าคนได้ฟังอาจารย์ปฏิภาได้สัมภาษณ์คุณการุณไปแล้วนะครับ ซึ่งท่านก็มาในเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะแล้วก็ พูดไม่ชัดนะฮะ ซึ่งปกติแล้วคุณการุณนี่เป็นคนที่แข็งแรงมากนะเล่นเทนนิสได้นะครับ เดินเหินคล่องแคล่วนะฮะท่านทำงานซึ่งท่านชายการเดินเหินนี่เป็นประจำแล้วก็ต้องใช้แรงพอสมควรทีเดียว เมื่อมาท่านมันมีอาการอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงนะครับ คือแพทย์เขาวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของ cerebellar ataxia cerebellum นี่ก็คืออวัยวะในสมองเรียกสมองน้อยนะฮะซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุม การทรงตัวนะฮะการ balance ของร่างกายนะการคุณจะเดินได้ตรงทางเนี่ยหรือว่าเดินเซเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไอ้เรื่อง cerebellum อันนี้นะครับแต่คุณการุณเนี่ยนะฮะมีเรื่องของ การพูดไม่ชัดนะฮะการพูดไม่ชัด การกลืนนะฮะการใช้ไอ้การ fine movement หรือการใช้ไอ้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยดีนัก ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า cerebellar ataxia อย่างเดียวเนี่ย คงจะมีเรื่องอื่นร่วมด้วยนะฮะไอ้โรคอื่นที่ผมคิดถึงก็คือเรื่องของ ALS นะฮะหรือ Amyotrophic Lateral Sclerosis นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงซึ่งเกิดจากการที่มี ไขสันหลังด้านข้างและด้านหน้าเนี่ยมันแข็งตัวนะครับ เราก็อาจจะมีเรื่องของ cerebellum ด้วยนะครับจึงมีอาการเหล่านี้ ครับถ้าโรคของ ALS เนี่ยนะครับเป็นโรคซึ่ง เราพบได้ ในผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่นะครับอายุประมาณ 55-75 ปี นะครับแล้วก็จะพบในคนไทยนี่พบได้แต่พบน้อยนะครับในฝรั่งนี่จะพบค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็โรคนี้เนี่ยมักจะพบในผู้ชายเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาการเริ่มแรกของโรคนี้ก็คือพูดนะฮะอาการพูดไม่ชัดนะฮะลิ้นมักจะสั่นนะก็เรียกมี fasciculation ของลิ้นเนี่ยนะฮะลิ้นจะรัวจะสั่น นะครับมีการกระตุกของลิ้นและพูดไม่ชัดกล้ามเนื้อในการพูดนะฮะ กล้ามเนื้อในการหายใจผู้นี้จะมีการหายใจขัดนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการหายใจนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ เคยเดินเหินแข็งแรง เคยใช้กล้ามเนื้อมือเขียนหนังสือได้ปกติเนี่ย ก็จะเขียนไม่ได้นะครับจะกัดกระดุมก็ยังกัดไม่ได้ใส่ไขกุญแจบ้านก็ยังไขไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเบิร์สลงเรื่อยๆจะดาวลงเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีว่าถ้าเราไม่รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็คุณกรุณนี่ก็ไปรักษามาก็หลายแห่งนะฮะก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็มาที่ศูนย์ ที่ปรึกษาทางแพทย์ทางเลือกของเราเนี่ยนะครับ คณะทีมแพทย์ก็ได้ให้การ ดูแลนะครับ ก็ดีขึ้นตามลำดับ
อือฮึ
นะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ
อาจารย์สิทธิ์ครับ
แล้วเราก็คงจะต้องศึกษากันไปอีก
อาจารย์สิทธิ์ครับถ้าในแผนปัจจุบันเราเองอะครับอาจารย์
คือสำหรับ
ถ้าการรักษาส่วนใหญ่
โรคนี้โรคถ้าโรค ALS โรค cerebral ataxia เนี่ยแผนปัจจุบันเนี่ยก็คงแทบจะไม่มีการรักษาที่เจาะจงนะฮะเป็นการรักษาแบบประคับประคองอย่างที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
conservative treatment เนี่ยนะฮะอย่างเช่นโรคนี้เนี่ยก็อาจจะต้องให้ยา ป้องกันการติดเชื้อ
อ่าฮะ
แต่โรคนี้ดีอย่างนึงคือปัสสาวะอุจจาระเนี่ยมันจะถ่ายได้เองนะครับสายตาก็มักจะเป็นปกติไม่ค่อยมีปัญหา
อืม ยังกลั้นได้ใช่ไหมครับ
ความรู้สึกยังตอนถ่ายได้เองอุจจาระความที่ปวดถ่ายได้ปกตินะ
อ่า อ่าฮะ
จะมีปัญหาเรื่องการพูดการกลืนต่างๆเหล่านี้ฮะเรื่องการใช้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะมีปัญหา
อ๋อ
แต่ว่าการถ่ายปัสสาวะอุจจาระยังทำได้เองนะครับแล้วก็
อือฮึ
ความรู้สึกต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมนะฮะความใจจ้างเหมือนเดิม ดวงตานะฮะสายตาก็ยังปกติ
ครับ
นะครับสำหรับการรักษาในแผนปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงนะฮะต้องใช้
อือฮึ
เรื่องของการรักษาแบบประคับประคองที่เรียกว่า conservative treatment หรือรักษาตามอาการนะฮะเช่นการให้ทำกายภาพบำบัด
อ๋อ อ่าฮะ
การใช้กระตุ้นกระแสไฟฟ้าให้กล้ามเนื้อมันทำงานดีขึ้นนะฮะการรักษา
อ่าฮะ
โรคแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ต่างๆเหล่านี้และพวกนี้จะมีปัญหาเรื่องของการกินคือแกกลืนไม่ค่อยได้
อ๋อ
การให้สารอาหารทาง
ทางหลอดเลือดนะฮะอ๋อ
หลอดเลือดเนี่ยก็ต้องก็มีความจำเป็นมากนะครับ
หรือบางทีอาจต้องใส่สายให้อาหารทางสายยางก่อนใช่ไหมฮะ
ต้องสารจ้าใช่ก็อาจจะให้ทางจมูกที่ NG tube เนี่ยนะครับก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ
อ่า อ่าฮะ ครับ
พูดตอนแรกก็คือ การรักษาเจาะจงนี่ยังไม่มี
อ่าฮะ
โรคนี้นี่ก็คิดว่าเกิดจากอะไร
ครับ
สาเหตุของโรคนี้เนี่ยยังไม่ทราบแน่นอนนะฮะแต่เชื่อว่าเป็นโรคที่เกิดจากเป็นพันธุกรรม
อ่าฮะ
นะฮะพันธุกรรมแล้วก็ อาจจะเกิดจากการมีการติดเชื้อโรคบางอย่างโรคไวรัสโรคของแบคทีเรียการติดสารพิษจากไอโลหะหนักบางอย่างนะฮะหรือแม้แต่ไออนุมูลอิสระ
อ๋อ อ่าฮะ
ก็เชื่อว่าเกิดจากมันมีผลทำให้เกิดโรคนี้ได้
อือฮึ
และสุดท้ายคือทางที่ปัจจุบันนี้คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันทำร้ายตนเองหรือภูมิคุ้มกันมาได้งานส่วนของไขสันหลัง
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการรักษานี้เนี่ยแผนปัจจุบันก็อาจจะต้องใช้พวกสเตียรอยด์ช่วยด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วคนนี้คุณการุณนี้ก็ได้มาที่เราแล้วก็มาเราก็ทีแพทย์ของเราก็ให้การรักษาก็ดีขึ้นนะก็เป็นที่น่ายินดี
อือฮึ อืม
ก็ ขอเรียนตรงนี้ว่าการรักษาในแผนปัจจุบันเนี่ยถ้าเรารักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือมันเมื่อลงหรือมันดาวลงเนี่ย ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรที่เราจะ มาคุยว่าภาษาทางแพทย์ทางเลือกของเรานะครับซึ่งเราก็พยายามช่วย เราก็ดีขึ้นนะฮะไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราทำแล้วให้ดีขึ้น เราก็น่าจะสนับสนุน
อือฮึ
นะครับ
อืม
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร เรื่องความหวังของผู้ป่วย ด้วยการแพทย์ทางเลือก จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ 31 มกราคม จังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ จังหวัดนครสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ จังหวัดพิษณุโลก วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และวันเสาร์ที่ 24 มกราคม จะมีงานสัมมนาที่กรุงเทพเรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวัง ด้วยการแพทย์ทางเลือก ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Facebook ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้ในรายการคุยข่าว 10 โมง ทุกวันอังคารทางช่อง 5 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในแพทย์ทางเลือก สามารถสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ และคุณผู้ชมคะสิ่งที่สำคัญนะคะในการดูแลสุขภาพคือเราจะต้องรู้เท่าทันและก็ก้าวให้ทันโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเปิดโลกชีวิตใหม่แล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิกนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนานๆและ control ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนตามมาเยอะเลย อาจจะเป็นผลที่ไตนะฮะถ้าเรา control ไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะเป็นไตวาย เพราะมีผลต่อเส้นต่อหลอดเลือดแดงนะครับทำให้หลอดแดงที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมีปัญหา
อือฮึ
อาจจะเป็นปัญหาที่สมองเกิดภาวะ stroke นะฮะ
อือฮึ
อย่างคุณวรัยพรเนี่ยแกก็เปลี่ยนไตมาแล้วแกเปลี่ยนไตมา7 ปีแล้วนะครับ
อือฮึ
ต้องให้ยากดภูมิคุ้มกันมาตลอดเวลาเลยนะครับ